สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเราเต้ยเตยาเปิดดวงนะ อ่ะคลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะมาดูกันหน่อยว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเป็นอย่างไรและท่านอยากจะสื่ออะไรบ้างในช่วงนี้นะคะเป็นแรนดอมนะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดเพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องกับของคุณก็ได้นะหรืออาจจะตรงแบบ หลายๆเรื่องก็ได้นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังช่องของเราเป็นความเชื่อล้วนๆนะถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความด้วยความศรัทธาและความเชื่อนะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณเลื่อนผ่านหรือปิดคลิปไปได้เลยนะคะดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks ให้กันด้วยก็ได้นะคะอ่ะขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าแล้วเจ้าที่เจ้าทางของทุกคนทุกบ้านด้วยนะที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะตั้งจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงเจ้าที่เจ้าทางนะที่บ้านของคุณนะ หรือนึกถึงครูบาอาจารย์ที่บ้านของคุณเข้าไว้นะคะท่านอยากจะสื่ออะไรท่านอยากจะบอกอะไรนะและท่านเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ สิบใบมาดูกันหน่อย โอ้ยใบแรกเปิดมาสองไม้เท้า สองไม้เท้าพลังงานตัวคุณดีนะพลังงานคุณดีพลังงานบ้านของคุณดีนะหลายๆคน นะหลายๆคนกำลัง มีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายๆคนมีโอกาสได้ขยับขยายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะหลายๆคนนะทำงานเกี่ยวกับการดีลงาน บางคนทำงานออนไลน์การสื่อออนไลน์บางคนเนี่ยค้าขายออนไลน์มีหน้าร้านไม่มีหน้าร้านบางคนก็ดีลงานต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะอ่ะ อุ้ยพลังงานแบบดีนะเปิดมาสว่างไสวเลยเนาะอามาดูกันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรโอ้โห นะ เอ่อ รอคอย คุณรอคอยอะไรอยู่ นะ บางคนนะเชื่อไหมไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้วก็รอรอแบบรออะไรบางสิ่งบางอย่างจากท่านเออรอคอยอะไรอยู่แต่แบบรอมานานแล้วหรือเนี่ยหรือนะบางคนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรอคอยอะไรคุณอยู่นะเออนะบางคนก็จะได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเรืออ่ะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มาดูความยุ่งยากปัญหา นี่พลังงานน่ะ มันบอกเลยนะว่าบางคนนะ ต้องสะสาง บางคนเจออุปสรรค เจออุปสรรคในการทำงาน บางคนเจออุปสรรคเกี่ยวกับคน บางคนเนี่ย คือท่านบอกเลยว่าบางคนเนี่ย อ่า หิ้ง หิ้งบูชา หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าหิ้งพระ หิ้งอะไรก็ช่าง หรือว่าอะไรอย่างเนี้ย คือจัดให้เป็นระเบียบ หรือแม้กระทั่งโต๊ะทำงาน แม้กระทั่งโต๊ะทำงานของคุณ ให้จัดให้เป็นระเบียบนะ จัดให้เป็นระเบียบ มันอาจจะยุ่งเหยิง มันอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางจัดนะ ท่านบอกให้จัดให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยนะ คลี่คลาย อ่า และท่านบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าคุณเจอปัญหาอะไรนะ มันกำลังจะคลี่คลาย มันกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีนะ เรื่องยุ่งยาก เรื่องวุ่นวาย ปัญหาต่างๆเนี่ย กำลังจะคลี่คลาย กำลังจะเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะ โอ้ยสามไม้เท้าเนี่ย สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา นะ หรือว่าคุณเจอความยุ่งยาก เจอปัญหาอะไร ท่านจะช่วยปัดเป่า เห็นไหม และอีกอย่างหนึ่ง สามไม้เท้าเนี่ย คือคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา คุณมีโอกาสนะ ที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้นนะ ไพ่สี่เหรียญ การเงิน ไหนใครมีปัญหาการเงินนะ การเงินบางคนเนี่ยคิดอยากเก็บเงินเนี่ย เขาบอกว่าคุณมีโอกาสเลย คุณจะมีเงินเก็บ คุณมีโอกาส คุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงิน คุณมีโอกาส คุณจะมีเงินเข้าบัญชี เข้ากระเป๋า คุณมีโอกาสที่จะได้มีเงินที่ชำระหนี้ มีเงิน มีเงินที่แบบเพียงพอกับการจ่าย เออ นะ ประมาณนี้ อ่ะ ราชินีมา ราชินีดาบนะ บ่งบอกถึงว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณ เจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์ที่บ้านของคุณเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ท่านจะช่วยคุณฟันฝ่าหรือว่าผ่านพ้นปัญหาที่คุณเจออยู่นี้ไปได้นะ ขอเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วมีความศรัทธาในตัวเอง เมื่อคุณศรัทธาในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง หรือเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางของคุณ ท่านจะช่วยคุณฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคที่คุณเจอไปได้ ท่านบอกว่ามันกำลังจะผ่านพ้นไป มันกำลังจะคลี่คลายไป ไม่ว่าคุณเจอกับเรื่องอะไรมานะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาเป็นไพ่เทวดานางฟ้า ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหม คือตรงเนี้ยต้องบอกเลยการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง อ่ะ มาดูหน่อยนะ มาดูหน่อยว่า หนึ่ง ท่านบอกว่าบุญกุศลที่คุณสร้างคุณทำ หรือว่าบางคนมีการกรวดน้ำ มีการแผ่เมตตาถึงท่าน ระลึกนึกถึงท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ ท่านได้รับนะ ต้องบอกเลยว่าท่านได้รับ อ่า และอีกอย่างหนึ่ง ชีวิตดวงของคุณต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงท่านบอกว่าความยุ่งยากความยุ่งเหยิงกำลังจะหมดสิ้นไปปัญหาที่คุณเจอไม่ว่าคุณมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเรื่องอะไรก็ช่างนะกำลังจะหมดสิ้นไปช่วงนี้นะช่วงนี้นะบอกเลยว่าช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเป็นไปในทางที่ดีนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นไปในทางที่ดีเห็นไหมจากคนที่ เนี่ยเห็นไหมการเงินคุณจะดีขึ้นน่ะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินท่านบอกว่าจัด จัดบ้านจัดหิ้งพระจัดหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นระเบียบให้สะอาดให้มันดูแบบเป็นแบบระบบระเบียบอะหรือแม้กระทั่งโต๊ะทำงานปรับเปลี่ยนจัดให้มันเข้าที่เข้าทางเป็นระเบียบนะแล้วความโชคดีการเงินจะเข้าความโชคดีจะเข้าเห็นไหมคือไพ่เก้าเหรียญคือไพ่อะไรอ่าเป็นไพ่แบบ ราณีแห่งการเงินเออเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งเป็นไพ่เศรษฐีนีเออเป็นไพ่ความมั่งคั่งร่ำรวยหลายๆคนเลยหลายๆคนเลยท่านจะประทานความโชคดีประทานทรัพย์ประทานโชคให้นะหลายๆคนเลยบูชา บูชาพระแม่เออบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะเห็นไหมความมั่งคั่งร่ำรวยโอ้โห คือเก้าเหรียญแล้วตามมาด้วยราชาเหรียญเห็นไหมคือมันเป็นไพ่แห่งความโชคดีอ่ะคุณจะได้เงิน ใครขอเงินเอาไว้คุณจะได้เงินชีวิตต่อจากนี้จะเปลี่ยนแปลงและจากความยุ่งยากความยุ่งเหยิงความมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรอย่างเนี้ยนะมันจะมีความราบรื่นทางการเงินนะขอนิดหนึ่งนะท่านบอกว่าขอนิดหนึ่งให้จัด หิ้งพระหิ้งบูชาหรือโต๊ะทำงานให้มันสะอาดให้มันโล่งให้มันแบบ เป็นระเบียบอ่ะเออให้มันเป็นระเบียบอ่ะเออนะให้มันเป็นระเบียบนิดนึงนะแล้วเงินจะเข้าโชคจะเข้าจะมีความโชคดีนะความโชคดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความโชคดีได้เงินแบบมีโชคมีลาภก็ได้หรือว่าการงานจะดีขึ้นธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำอยู่อย่างเงี้ยจะราบรื่นขึ้นคล่องตัวขึ้นเห็นไหมคือไพ่ราชาเหรียญเก้าเหรียญแล้วก็มาราชาเหรียญตามมาด้วยราชาไม้เท้าใครขอเรื่องการงานนะการงานจะดีประสบความสำเร็จธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำจะดีประสบความสำเร็จนะโอ้โหบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยมีการบูชาเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายรูปแบบเลยนะอาจจะมีทั้งเจ้าที่เจ้าทางมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เทพเทวดาอะไรอย่างเนี้ยนะหลายรูปแบบเลยนะที่มีการบูชาอยู่แล้วถามว่าดีไหมแม่ดีนะต้องบอกว่าดีนะจะมีความโชคดีนะมีเรื่องความโชคดีเกิดขึ้นใครขอเรื่องการเงินเอาไว้เนี่ยคุณจะได้โชคได้ลาภคุณจะได้เงินนะคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินแต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าท่านจะประทานมาในรูปแบบไหน เพราะแต่ละคนเนี่ยท่านก็จะประทานให้ไม่เหมือนกัน แต่ละบ้านท่านก็จะประทานให้ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้แบบโชคลาภฟลุกๆเอ่อการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บางคนก็อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับธุรกิจกิจการการงานสิ่งที่ทำมันเจริญรุ่งเรือง มันทำให้มีกำไร มันทำให้มีแบบคือดีขึ้นเอออะไรอย่างเนี้ยการเงินดีขึ้นมีความโชคดีรู้สึกว่ามันดีขึ้นอะไรอย่างเนี้ยนะ แต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยท่านประทานให้ไม่เหมือนกันนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าโชคดวงของแต่ละคนเนี่ยมาทางไหน ถูกโฉลกทางไหนเออท่านช่วยได้เรื่องอะไรเออนะ แต่ดูแล้วเนี่ยจะมีความโชคดีนะ เรื่องการเงินอ่ะขออีกห้าใบนะแม่ มาดูกันหน่อยซิว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเออครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคนที่ชมคลิปเนี่ยเป็นอย่างไรเก้าถ้วย เก้าถ้วยความสุขความเจริญ ความสุขความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาเห็นไหมเกิดขึ้น The Star ใครขอพรเอาไว้เห็นไหม The Star คุณเนี่ยเป็นแบบ คือต้องบอกเลยว่าตัวของคุณที่ชมคลิปเนี้ย เอ่อเป็นชาวแสง เป็นชาวแสงเป็น The Star เป็นผู้นำทางแห่งแสงสว่างให้กับผู้คนได้ The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนรู้จัก เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตา หรือถ้าใครขอเรื่องชื่อเสียงความสำเร็จเรื่องการงาน สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์หรือทำงานต่างๆ ในรูปแบบต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ ท่านกำลังช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือนะ หรือคุณไปขอพรใด ๆ เอาไว้นะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ คุณมีโอกาสได้พรนั้นๆนะ ต่อจากนี้เนี่ยชีวิตจะมีแบบชื่อเสียง มีความโด่งดัง มีความสำเร็จ มีความสมหวังนะ ในสิ่งที่ขอในสิ่งที่ปรารถนานะ บางคนเนี่ยมีเงินมีทอง บางคนเนี่ยมีชื่อเสียงในหน้าที่การงาน มีชื่อเสียงในงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำจนทำให้คุณมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น มีความสุขความสบายทางเรื่องการเงินเกิดขึ้น นั่นก็คือว่าท่านช่วยคุณในเรื่องนี้ คุณอาจจะถูกโฉลกเรื่องนี้อาจจะไม่มีโชคมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะได้อย่างเรื่องนี้เหมือนที่พูดไปว่าแต่ละคนเนี่ยมีดวงอ่ะที่ถูกโฉลกไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบบางคนอ่ะท่านช่วยได้เรื่องการงาน บางคนท่านช่วยให้มีชื่อเสียงความสำเร็จเรื่องการงาน แล้วก็มีความมั่งคั่ง บางคนท่านก็ช่วยถูกโฉลกกับเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่รูปแบบที่ท่านจะช่วยนะ ต้องบอกเลยว่าไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ย หนอหนีไม่พ้นชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จ แล้วก็เกี่ยวข้องกับน้ำนะ นะจำไว้นะ Temperance The Star นะทำบุญเกี่ยวกับน้ำแนะนำนะการทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือการกรวดน้ำอะไรอย่างเนี้ยนะก็ได้นะแล้วคุณจะมีโชคแล้วคุณจะมีความสำเร็จแล้วคือหรือไปสถานที่ใกล้น้ำก็ได้เออนะหรือว่าแบบคุณอาจจะชอบอะไรเกี่ยวกับน้ำอะไรประมาณเนี้ยเออนะคือมันเกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเกิดความสมหวังเกิดขึ้นนะคะโอ้โหไพ่ The World ไหนใครบูชาพญานาคราชบ้างนะใครบูชาพญานาคบ้างไพ่ The World มาแล้ว The World คือความสำเร็จครบวงจร นะไพ่ The World คือความสำเร็จแบบครบวงจรนะใครบูชาพญานาคราชบ้างนะไพ่ The World นะบางคนบูชาพญานาคราชบางคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับน้ำไพ่ The World Universe จักรวาลท่านออกมาบอกเลยคุณกำลังจะมีความอุดมสมบูรณ์ชีวิตจะมีความ perfect ชีวิตกำลังจะสมหวังพรที่คุณขอกำลังจะประสบความสำเร็จหลายๆคนหลายๆคนมีพญานาคที่บ้านนะไม่ว่าคุณจะบูชาในรูปแบบไหนก็ช่างนะหรือหลายๆคนได้เดินทางไปบูชาไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคอะไรอย่างเนี้ยนะจะมีโชคนะมีโอกาสได้โชคเออประมาณนี้นะนี่ไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยบอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหลายๆคนเนี่ยบูชา พระ พระพุทธ นะเออนะองค์พระมานะไพ่สังฆราชาไพ่สังฆราชนะไพ่ The Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระขึ้นมาแล้วองค์พระองค์เทพเทวดาชั้นสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ผู้ที่มีความบริสุทธิ์ผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยคือมันอยู่ที่ความศรัทธาล้วนๆเลยนะเห็นไหมท่านบอกเลยนะเป็นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแม้แต่กระทั่งคุณพระคุณเจ้าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยองค์พระหรือเกจิอาจารย์หลวงพ่ออะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่คุณนับถือบูชาเนี่ย เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากที่บ้านของคุณนะท่านช่วยจริงๆท่านคุ้มครองคุณคุ้มครองคนในครอบครัวคุณหรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะต้องบอกเลยว่าท่านช่วยนะแล้ว เป็นอย่างไรล่ะแม่คือมันเหมือนกับว่า ท่านประทานพรให้คุณนะท่านเปรียบเสมือนเป็นผู้นำทางเนี่ยคือท่านจะเหมือนว่า เป็นผู้ไขกุญแจเออไขกุญแจเปิดประตูไขกุญแจเปิดโชคลาภให้คุณไขกุญแจแก้ไขปัญหาให้คุณไขกุญแจเปิดอะไรอย่างเงี้ยเปิดทางให้คุณนะเออนะคุณจะเจอสิ่งที่ดีนะคุณจะเจอสิ่งที่ดีนะต้องบอกเลยนะอะไรก็ช่างนะอะไรก็ช่างที่ ที่แบบคิดจะมาทำร้ายคุณคิดจะมา ทำร้ายทำลับหลังคุณอะไรอย่างเนี้ยนะท่านจะช่วยเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วเป็นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบเนี่ยตรงเนี้ยท่านจะช่วยปัดเป่าปัญหาอุปสรรคหรือบางคนคุณกำลังจะได้ออกมาจากปัญหาออกมาจากอุปสรรคออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ดีเห็นไหม เจ็ดดาบพลังงานใบต่อไปราชินีถ้วย ราชินีถ้วยคือ ความสมหวังความสำเร็จความใจดีเห็นไหมความใจดีของคุณความเมตตาของคุณ มันเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่บ้านของคุณเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเนี่ยหรือแม้กระทั่ง อะไรก็ช่างครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือเนี่ย ใจดีมากนะ ใจดีมาก ถ้าเป็นพญานาคราชก็เป็นพญานาคที่แบบไม่ดุอ่ะ เป็นพญานาคที่ใจดีเห็นไหม เป็นพญานาคที่ใจดีมาก อะไรประมาณนี้นะ แล้วถ้าคุณขอพรท่านเนี่ย เฮ้ย บางคนเนี่ยที่บ้านมีพระนาคปกอยู่หรือเปล่าเนาะ บางคนที่บ้านมีพระนาคปกอยู่หรือเปล่า บางคนก็ไม่ใช่พระนาคปก แต่เป็นมีพระด้วย มีเทพด้วย แล้วก็มีพญานาคด้วยเนาะ บางคนก็บูชาเป็นพระแม่เป็นผู้หญิงก็ได้ เห็นไหม ก็มีขึ้นมาด้วยนะ แต่ไพ่พระขึ้นมาเด่นชัด เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้น คุณจะสุขสมหวังชีวิตต่อจากเนี้ย มันมีโอกาสที่คุณจะ เขาเรียกว่าสมหวังในพรที่คุณขอ มีความประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณปรารถนา โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้นะ นี่คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่ที่บ้านของคุณนะคะ โอเคนะ โชคดีทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า